วันนี้เราจะออกเดินทางไปเชียงขวางกันครับ
ที่เห็นอยู่นี่นะฮะสะพานขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสิบสามใต้ครับเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับที่ไร่ภูตะวันครับ
พระธาตุโพนสันเป็นพระธาตุที่สำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์ในสปปลาว และมีชาวพุทธทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยมากมาย ผมจะเดินทางจากนครหลวงเวียงจันทน์นะครับไปที่เชียงขวางครับวนลูปเป็นเส้นทางใหม่นะครับนั่นคือเป็นแผนการท่องเที่ยวของแขวงเชียงขวางครับ ทำให้เราได้เดินทางไปเที่ยวกันมีตั้งแต่สองคืนสามวันสามคืนสี่วันหรือแม้แต่สี่คืนห้าวันครับไปตามเส้นทางวนลูปนะครับประมาณเจ็ดร้อยกว่ากิโลเมตรนะฮะนั่นคือเราจะวนไปจากนครหลวงเวียงจันทน์ไปหาเชียงขวางแล้วกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์อีกทีครับ เส้นทางนี้นะครับเราจะไปทางด้านสิบสามใต้นะครับไปที่บริคำไซปากสันครับ ซึ่งเส้นทางสิบสามใต้ตอนนี้เขาได้ซ่อมแปลงเรียบร้อยแล้วนะนั่นคือถนนสวยมากๆเลยแล้วเราก็จะแยกขึ้นทางปากซันนะครับขึ้นไปท่าสีครับเพื่อไปนอนชมทะเลหมอกนะครับที่ที่เมืองหมอกเมืองงานกันครับระหว่างทางจะมีจุดแวะชมนะครับแวะพักเราติดตามกันไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะไปที่เมืองคูนเมืองคำเมืองแปกโพนสวรรค์นะครับเที่ยวในแขวงเชียงขวางซึ่งหลายๆวันเราจะเห็นว่าในโปรแกรมหลายๆวันเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยครับติดตามกันไปนะครับหลังจากนั้นเราจะวนกลับมาที่ภูคูนครับมาเส้นทางใหม่นะภูคูนกาสีแล้วก็แวะไปที่วังเวียงนะครับ แล้วกลับมาที่นครหลวงเวียงจันทน์หรืออีกเส้นทางหนึ่งเราก็จะแวะไปที่ชัยสมบูรณ์ก็ได้ครับไปภูหัวโล้นนะครับแล้วก็มาแวะที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับหรือในระหว่างทางนะฮะคุณที่จะไปกาสีนะครับนั่นคุณสามารถแยกออกไปหลวงพระบางก็ได้ครับซึ่งเส้นทางนี้นะสามารถแยกไปได้หลายเส้นทางเลยครับ จากนครหลวงเวียงจันทน์ไปถึงแขวงเชียงขวางเนี่ยระหว่างทางผมเห็นโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะฮะค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลย มีคลิปรวมกันร่วมประมาณ แปดถึงสิบ ตอนนะติดตามกันไปนะครับนี่เพียงแค่ตอนที่สองเท่านั้นครับหลังจากนี้เราไปเรียนรู้ด้วยกันครับว่าแขวงเชียงขวางมีดีอะไร ก่อนออกเดินทางไกลนะครับเราควรมาเช็คลมยางก่อนตรวจสภาพรถก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับผมว่าเป็นเรื่องสำคัญ ทุกครั้งก่อนออกเดินทางไกลห่วงใยทุกการเดินทางโดยรถเปอร์โยจากบริษัทลาวธานี
การเดินทางครั้งแรกของเรานะครับที่มาจากนครหลวงเวียงจันทน์จากประตูไซนะครับมาเส้นทางสิบสามใต้ครับเราจะแวะกินข้าวกันก่อนนะครับที่ไร่ภูตะวันครับณตรงนั้นนี่เป็นโฮมสเตย์แล้วก็เป็น เกษตรผสมนะฮะเพื่อให้คนนักท่องเที่ยวเนี่ยได้เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะวิธีการปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะฮะเขาบอกว่าที่นั่นเขาจะเปิดเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะช่วงประมาณปลายปีถึงต้นปีครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะเราทานข้าวเรียบร้อยอิ่มเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางต่อมาประมาณแค่ยี่สิบสองกิโลเองครับเราเดินทางมาที่นี่คือ เมืองพระบาทวัดโพสัน แขวงบอลิคำไซครับ แล้วก็เส้นทาง สิบสาม ใต้นะครับที่เราผ่านบ้านให้นะครับเราจะผ่านสะพานใหม่นะครับนั่นคือสะพานข้ามน้ำงึมครับณสถานที่ท่องเที่ยวอันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่น่าสนใจนะครับเราจะผ่านน้ำเปลี่ยนยอระปาภูเขาควายนะครับแล้วก็น้ำตกตาดอีกมากมายนั่นคือตาดลึกตาดทรายนะครับซึ่งเป็นน้ำตกตาดที่คนทั่วไปนั่นคือคนจากนครหลวงเนี่ยจะมาเที่ยวกันนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ใกล้ที่สุดแล้วครับของนครหลวงเวียงจันทน์นะฮะซึ่งเป็นทางไปกำลังจะเข้าตัวเมืองเมืองพระบาทนะฮะพระบาทโพนไซนั่นเองเราจะไปแวะที่พระบาทโพนไซแขวงบริคำไซกันครับณที่แห่งนั้นก็เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สักการะบูชาแล้วก็มีพระบาทอยู่ด้วยครับเขาบอกมาว่าพระบาทแห่งนั้นคล้ายๆกับพระธาตุพนมเลยครับ นี่คุณเห็นไหมครับว่ามีอะไรบางอย่างซึ่งคล้ายๆหรือคุ้นเคยนั่นคือพระธาตุนั่นเองพระธาตุโพนสันนี้มีรูปลักษณะคล้ายๆพระธาตุพนมคล้ายๆกันมากครับและเราก็รู้มาว่าพระธาตุพนมพระธาตุโพนสันวัดภูจำปาสักและพระธาตุศรีโคตบองอยู่ที่คำม่วนนะฮะมีลักษณะคล้ายๆกันสร้างพร้อมๆกันสร้างใกล้เคียงกันฮะและวันสมโภชที่เกิดขึ้นตอนเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นพร้อมๆกันด้วยนั่นคือมีความเกี่ยวข้องกันระหว่างไทยกับลาวนะครับเราเคยนำเสนอไปแล้วตอนที่เราไปที่วัดภูจำปาสักครับว่ามีวันเฉลิมฉลองวันเดียวกันและที่นี่ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้าเกิดใครได้มาที่แขวงบริคำไซแล้วเนี่ยจะต้องมาแวะครับมาสักการะมาขอพรเราเข้าไปดูกันเลยครับเพราะว่าข้างในนั้นมีที่ประดิษฐานของพระพุทธบาทรอยเท้าใหญ่ๆของพระพุทธเจ้านะครับเราเข้าไปเลยครับ
พระธาตุโพนสันเป็นพระธาตุที่สำคัญและมีความศักดิ์สิทธิ์ในสปปลาว และมีชาวพุทธทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยมากมาย ที่ทางจังหวัดบึงกาฬหรือจังหวัดหนองคาย มักจะมากราบไหว้สักการะกัน เพราะใกล้กับเมืองปากลาย บริคำไซหรือแขวงเวียงจันทร์ พระธาตุโพนสันเป็นที่สักการะที่มีความเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ สามารถปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายและนำโชคลาภมาให้แก่ผู้ที่มากราบไหว้ ลักษณะของพระธาตุเป็นเจดีย์สูง สถาปัตยกรรมเป็นแบบลาวดั้งเดิม ตัวพระธาตุทำจากอิฐและปูน ประดับตกแต่งด้วยลวดลายและลักษณะเฉพาะตามแบบศิลปะลาวโบราณ ซึ่งถือเป็นที่เคารพบูชาของชาวลาวในท้องถิ่น และนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสักการะ นอกจากนี้พระธาตุโพนสันยังเป็นจุดหมายปลายทางของผู้ที่ต้องการมาแสวงหาความสงบและพลังศรัทธา โดยในแต่ละปีจะมีประเพณีแห่พระธาตุ ซึ่งเป็นงานสำคัญที่จัดขึ้นเพื่อสักการะพระธาตุและสืบสานประเพณีท้องถิ่นต่อไป และหลังจากนี้เราเดินทางกันต่อครับ เส้นทางนี้เราต้องผ่านสะพานไทยลาวเพื่อมิตรภาพแห่งที่ห้านะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างกันอยู่ครับ นั่นคือจากจังหวัดบึงกาฬมาที่แขวงบริคำไซครับ
ซึ่งผมได้ข่าวมาว่านะตอนนี้ก็สร้างไปแล้วประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับจากบึงกาฬเนี่ยก็สามารถข้ามมาที่บริคำไซได้เลยครับ แล้วลง สิบสาม ใต้เนี่ยไปถึงสารวันคำม่วนสวนเขตนะครับ แล้วไปถึงปักเซได้เลย คุณจะเห็นว่าสภาพถนนนะตอนนี้เนี่ยเขาซ่อมแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือว่าจากบริคำไซเนี่ยขึ้นไปนครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยก็เพียงแค่ไม่ถึงร้อยโลนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นอยู่นั่นสามารถไปที่ชัยสมบูรณ์ภูหัวโล้นได้ครับ แต่เราจะไปเส้นทางตรงครับ เพื่อที่จะไปแขวงเชียงขวางครับณที่แห่งนั้นมีอะไรบ้างติดตามกันไปนะครับ แต่ว่าณตอนกลับเราจะไม่ได้กลับทางนี้ครับ เราจะวนลูปมาอีกเส้นหนึ่งซึ่งเราจะผ่านไซสมบูรณ์ครับ แล้วก็แวะที่ภูหัวโล้นครับ แล้วก็เข้าวังเวียง แล้วก็ขึ้นทางด่วนกลับนครหลวงเวียงจันทร์ครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ นั่นคือบริคำไซบึงกาฬนะครับ และตรงนี้คือปากซันครับ ที่เห็นอยู่นี่นะฮะสะพานขัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าเนี่ยใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ เราจะเห็นนี่นี่คือฝั่งสปปลาวนะครับ นั่นคือทางด้านด่านตมนะฮะที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนที่สะพานเนี่ยผมได้ยินข่าวมาว่าอยู่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะจะเปิดเร็วๆนี้แล้วครับ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าตอนที่เราขับรถผ่านมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ลงมาบริคำไซนะฮะถนนดีหมดเลยครับ มีช่วงแค่นครหลวงเวียงจันทร์นะฮะมาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ โลครับ ตรงนั้นก็กำลังจะมีการซ่อมบำรุงกันอยู่นะครับ และหลังจากนั้นมาเนี่ยจนกระทั่งผมมาถึงบริคำไซจนกระทั่งไปถึงคำม่วนสารวันสวรรณเขตไปถึงปากเซนี่เส้นทางดีหมดเลยครับ เมื่อกี้ที่ผมวิ่งมานี่ค่อนข้างสะดวกสบายเลยครับ นี่การเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะ แล้วเส้นทางนี้ที่ผมมาเนี่ยเราจะไปแขวงเชียงขวางกันครับ โดยผ่านทางบริคำไซนะครับ เราแยกขึ้นไปครับเพื่อไปแขวงเชียงขวางครับ แต่ขากลับเราจะกลับอีกทางหนึ่งนะครับ เราจะวนลูปมาอีกเส้นหนึ่งนั่นคือเราจะผ่านชัยสมบูรณ์ครับภูหัวโล้นนะฮะแล้วก็วิ่งกลับเข้ามาเส้นเมื่อกี้ครับที่เป็นทางแยกที่ตรงบริคำไซครับแล้ววิ่งขึ้นไปที่นครหลวงเวียงจันทร์ครับจากสามแยกนั้นใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนั่นคือประมาณแปดสิบกิโลนั่นเองนะครับและทริปทริปนี้ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าแขวงเชียงขวางนะฮะแผนกแถลงข่าววัฒนธรรมของแขวงเชียงขวางนะครับแล้วก็สปอนเซอร์อีกมากมายนะครับที่ทำให้เราได้เข้ามาเจอเส้นทางใหม่เส้นทางใหม่จริงๆไม่เคยมีใครทำมาก่อน เกิดเส้นทางนี้ขึ้นมาเพื่อหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเดือนสิบเอ็ดนี้เราจะเปิดอย่างเต็มที่ครับเป็นเส้นทางใหม่ที่ทำให้เราได้เดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปเชียงขวางใช้เวลาประมาณสองคืนสามวันสี่คืนห้าวันแล้วก็มีทริปยาวอีกครับจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับติดตามกันไปนะครับ
เดินทางไปได้พบเจอ อัตตปือเซกองหลวง น้ำทา เจอแม่ตู้อุดมไซ เสียงขวางและสาลาวัน ลึกเข้าไปชัยสมบูรณ์ หลวงพระบางจำปาสัก ของดียังมีอีกมากมายผจญภัยด้วยใจครื้นเครง ได้มาเจอ กันกับเธอ เราเดินทางไปด้วยกัน ใจฉันแอบบอกว่าอยากจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนฉันอยากจะหลงทางอยู่กับเธอ ไม่อยากจะเจอทางออก เพราะคิดถึงเธอตลอดอยากกอดเธอเอาไว้ ฉันตกหลุมรักเธอจนหมดใจ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาว together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาว together.